ร้านเสริมสวยหรือประเทศต่างๆก็แล้วแต่เพจ
สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ก็จะพูดเรื่อง
เป็นของขาย ค่ะถ้าเป็นไปได้ก็ ก็
การ
มีอะไรป้องกันตัวไว้ก็ดีเหมือนกันนะจะได้ไม่ตกอยู่
สิ้นยุค ที่เพื่อนได้ยินมากัน
ในอันตราย
หรืออะไรต่างๆนา
เวลานี้นะครับต้อง
ที่กำลังจะสิ้นยุคใน
ตั้ง
มนุษย์ของยุคมนุษย์ยุคนี้
คนเห็นสิ่ง สี่และสามารถที่จะจับรถได้
ก็คือว่า
ทันทีนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า
มนุษย์ทุกคน เกิดมา ประมาณ เมื่อหกสิบห้าประมาณหกสิบห้าล้านปีแล้วที่มนุษย์ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วพัฒนาสายพันธุ์จนมาเป็นมนุษย์ในปัจจุบัน พูดถ้าพูดถึงการสิ้นยุคก็จะมีตำนานเล่าขานกันมาว่า เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่เมื่อ สองหมื่นห้าพัน ปีที่แล้ว ที่เรือโนอาห์ของ ผู้ชายคนหนึ่งที่ว่าชื่อว่าโนอาห์ได้ เอามนุษย์ทุกคนที่อยู่บนโลกขึ้นมาบนเรือแล้วก็สรรพสัตว์ทุกสิ่งขึ้นมาบนเรือแล้วพอ น้ำท่วมโลกสงบก็นำทุกสิ่งทุกอย่างลงมาแล้วก็สร้างอาณาจักรของมนุษย์ขึ้นมาใหม่ ซึ่ง ในทฤษฎีการสิ้นยุคเขาบอกว่าเราสิ้นยุคถึงหกหมื่นปีแล้วเมื่อสองหมื่นห้าพันปีที่แล้วล่ะ ที่บอกว่าเป็นการสิ้นยุค คุณ กำลังจะสื่ออะไรคุณกำลังจะทำอะไร แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่า เขาจะพูดมาเพื่ออะไร เมื่อสองหมื่นห้าพันปีนั้นไม่ใช่การสิ้นยุคหรอ หรือว่าการสิ้นยุคมันไม่ใช่หกหมื่นปีมัน มันจะถี่ขนาดนั้นเลยเหรอ มนุษย์จะต้องล้มตายเป็นจำนวนมากถี่ถึงภายในสองหมื่นห้าพันปีหรือว่าหนึ่งหมื่นสามพันปีขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะถี่ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะยืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้แม้แต่พระผู้เจ้าผู้สูงสุดผู้สร้างเราขึ้นมาก็เถอะ ไม่มีทางที่จะ มีสิทธิ์กุมอำนาจกุมชีวิตเราไว้ได้ พระเจ้าถ้าเกิด พูดตรงๆนะถ้าเกิดพระเจ้าผู้สร้าง ท่านสร้างมาให้เราโดนภัยพิบัติตายสิ้นเป็นยุคไป แล้วท่านจะสร้างพวกเราขึ้นมาทำไม สร้างเราขึ้นมาเพื่ออะไร สร้างเราขึ้นมาก็ต่อคิวเข้าเป็นยุคๆไปนั้นหรอ มันเป็นอะไรที่ไร้สมองมาก คือ ตอนนี้ก็มีคนอธิบายว่าการสิ้นยุคนะก็จะเกิดขึ้นภายในนี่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 แล้วก็มีเกิดจากเหตุว่า มีมนุษย์อีกยุคพลังงานใหม่กำลังจะลงมาเกิด อ้าวแล้วยุค แล้วมนุษย์อย่างพวกเราไม่มีค่าที่ที่อยู่โลกวันนี้ เคยพูดไปที่ที่แล้วแล้วว่า ผมถามแก้เป็นอะไรมันก็ด่าพอสมควรแล้วเหมือนกัน มันจะใช้คำว่าด่าอะไรมันต้องว่าพอสมควรแล้วเหมือนกัน ก็หลายเหตุผลที่เคยพูดในไอคลิปที่บอกจะเป็นสุดท้ายแล้วนะก็คือมันมีเหตุผลอีกก็เลยต้องทำขึ้นมาอีก ก็ การที่มนุษย์ทุกคนจะต้องเจ็ดล้านคนต้องตายทีละเยอะพร้อมกันเกินครึ่งเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกเรามีบาปมีกรรมหนาอะไรขนาดนั้น ไม่ต้องให้พวกเรามาตายเพราะพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาทำไม สร้างให้เรามาตายทุกยุค เพื่ออะไร นี่ยังเรียกว่าการเมตตาของพระเจ้าผู้สร้างเราได้เหรอ ที่จะกำลังจะให้หยิบยื่นความตายให้กับพวกเรา และบังคับให้พวกเราสามารถนิพพานได้เป็นเวลาภายในเวลาสิบสิบปี ทำไม ทำไมต้องออกมาพูด ก็เพราะมันมีเหตุอย่างนี้ไงก็เลยต้องออกมาพูด ทุกคนมีพลังจิตหมดทุกคนทุกคนสามารถคุยกับผู้สร้างผู้พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าได้ทุกคน แต่ทุกคน จะสามารถ ฝึกพลังจิตและยกระดับระดับจิตตัวเองขึ้นมาได้จนถึงขนาดนั้นหรือเปล่า ซึ่งตัว เราเองนะก็ ยังไม่สามารถทำได้ถึงขนาดนั้นหรอกก็ รับได้อย่างเดียวแต่โต้ตอบไม่ได้ คนที่สามารถโต้ตอบได้รับได้ก็ รู้จักอยู่เหมือนกัน เขาก็ไม่จะพูดเลยว่ามันต้องเกิด ผู้สร้างต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้ ต้องเกิดนี้ไม่รู้จะตายหาอะไรอย่างนี้ ทำไม ทำไมมนุษย์เราไร้ค่าขนาดนั้นเลยเหรอเกิดมาเป็นโดมิโนเขาจะผลักให้เราตายเมื่อไหร่เราก็ต้องตายเหรอ เราไม่ใช่ของเล่น เรามีชีวิตเรามีจิตใจ เรามีหัวใจ เรารู้ในการคุณค่าในการมีชีวิตอยู่ เรารู้จักที่จะใช้ชีวิต เรารู้จัก ที่จะเรียนรู้ของชีวิต เรียนรู้ชีวิตของตัวเองและชีวิตของตัวเองและชีวิตของมนุษย์คนอื่น เรารู้จักที่จะเรียนรู้ไตร่ตรอง และสติปัญญาของเราก็มีเอง ทำไมทำไมพระพุทธเจ้าไม่เข้าใจล่ะพระพุทธเจ้าผู้สร้าง ถ้าเกิดพูด ในหลัก ตรงๆเลยนะ พระพุทธเจ้าผู้สร้างก็ พูดตรงเขาคงไม่เข้าใจเราเนี่ยในการมีชีวิตอยู่ บางคนอาจจะพูดว่าการมีชีวิตอยู่ไม่สำคัญโอเคสำหรับคุณอาจจะไม่สำคัญทุกคนปรุงปรงตกได้ คนสามารถที่พายทุกคนทุกคนก็ไม่ต้องมานั่งห่วงชีวิตกลัวตายตัวเองหรอก คุณค่าในการมีชีวิตอยู่มันมี เพราะว่าเขาเป็นอมตะเขาอยู่ได้ตลอดเขาเป็นแค่ผู้สร้างเราเขาเป็นผู้มองเรา เป็นแค่ผู้มองเราเท่านั้น มองเราที่จะ ตายลงไปเท่านั้นแต่เขาเป็นผู้สร้างเราเขาสามารถอยู่ตลอดเขาเป็นอมตะนี่ไม่เห็นมีใครบอกเลยนี่เขาผู้สร้างคนนี้จะตายในวันนี้ เขาสร้างคนนี้จะตายในวันนี้เราจะเปลี่ยนคนนี้แทนไม่มี เขาสร้างคนไหนก็คนเดิม เขาไม่มีวันตายเขาเข้าใจการชีวิตอยู่ไหมเขาจะเข้าใจ อะไรหลายอย่างไหมเขาก็ไม่เข้าใจแล้วหรอก เพราะเรามีอายุขัยมีเงื่อนไขในการมีชีวิตอยู่ มีหลายสิ่งหลายอย่างมีบาปมีกรรมมีเวร มีทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนจะทำกรรมของตัวเอง ทุกคนชอบสรรสร้างกรรมของตัวเองอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติของ มนุษย์ สัตว์โลกทั้งหลาย เราก็ ทำใจนะ ตามกรรมของเราไปแต่ว่าในเรื่องการทำนายภัยพิบัติออกบอกว่าจะล้างโลกนี้ชำระโลกคนนี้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 ปีนี้ภายในกี่ปีกี่สิบปีนี้ อืม มันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าท่า คือภัยพิบัติที่เขาพูดออกมาแต่ละอย่างคือแบบว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเขาก็บอกว่ามันรู้ว่าเป็นกี่สิบปีอะ เคยพูดไปที่คลิปที่แล้วแล้วแต่ว่าทำไมคุณไม่ออกมาช่วยอ่ะ ทำไมคุณไม่ออกมา ลงพื้นที่แล้วคุณไปช่วยเขาล่ะคุณไม่บอกเขาล่ะคุณไม่พยายามบอกเขาล่ะ นี่คุณ ไม่แม้ไม่ไม่พยายามแม้แต่จะบอกเขาเลย คุณก็เอามันมาพูดซะแล้วว่าคุณรู้มันตั้งแต่สิบปีที่แล้ว มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะมองเขาเห็นแก่ตัวก็ได้แต่นี่ก็ไม่ตีความเองว่าเขาเห็นแก่ตัว ก็ พูดไปอย่างนี้แหละ พูดไปทำไมต้องแคร์เขาก็ไม่แคร์เราเราก็ไม่แคร์เขาทำไม เราก็มีสิทธิ์จะพูดเราก็มีพลังจิตเหมือนกัน แต่พลังจิตของคน ทุกคนสามารถจะสรรสร้างสิ่งไหนก็ได้ บอกแล้วว่าศรัทธาคือพลังถ้าคุณศรัทธาในภัยพิบัติคุณจะได้รับภัยพิบัติถ้าคุณศรัทธาในความดีและคุณเชื่อว่าโลกใบนี้สงบสุขโลกใบนี้ก็จะสงบสุข แต่ตอนนี้คนที่ศรัทธาภัยพิบัติมีมากนับไม่ถ้วน แล้วผู้ที่ไม่สนใจอะไรเลยก็มีมีมากกว่าผู้ศรัทธาภัยพิบัติ แล้วผู้ที่ไม่สนใจอะไรเลยก็โทษใครเขาไม่ได้เพราะว่า คือเขาไม่สนใจอะไรเลย เขาเป็นการดีเขาไม่สร้างทั้งกระแสจิตลบแล้วก็ไม่ได้สร้างกระแสจิตบวก แต่ผู้ที่พยายามจะสร้างกระแสจิตบวกผู้ที่พยายามที่จะปกป้องโลกใบนี้ พวกที่พยายามจะช่วยมนุษยชาติ คุณ พยายามจะตอกย้ำมันไปทำไม คุณไม่บอกอ่ะ คุณไม่หาวิธีแก้อ่ะคุณ ไม่หาวิธีแก้คุณก็มาพูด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  มันจะเกิดอย่างนี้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  คือมันเป็นอะไรที่ จะบอกว่าตัวเองมีหน้าที่มามาแค่นี้ไม่ได้มีหน้าที่อย่างอื่น ถ้าคุณเกิดมาเป็นมนุษย์ทำไม คุณไปเกิดเป็นเทวดาภพภูมิศาสดาอะไรไม่มีก่อนเหรอ ที่คุณมีหน้าที่ได้สอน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  คุณเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยคุณรู้ตัวไหมว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง คุณต้องช่วยมนุษย์ด้วยกันคุณต้องช่วยมนุษย์ด้วยกัน ด้วยการแจ้งข่าวร้าย อย่างนั้นอย่างเดียวเหรอคุณไม่บอกวิธีแก้คุณไม่ทำเป็นตัวอย่างวิธีแก้ชาวบ้านเขาดูเหรอ หรือว่าคุณคิดว่าคุณตัวคุณตายไปแล้วก็ต้องนิพพานกลับไปอยู่พระบิดาเหมือนเดิม ใช่คุณอาจจะเป็นอย่างนั้น หรือว่าถ้าเกิดมันไม่จริงก็ไม่อาจจะเป็นอย่างนั้น คุณคิดว่า ตัวคุณเองรอดแล้ว แน่นอน แล้วคนอื่น เขาไม่สำคัญหรอกเขาไม่เขาไม่มีสิทธิ์หรอกเขาไม่มีชีวิตหรอก คุณแค่นี้นะแนะนำให้เขาไปนิพพาน และคนที่มันไม่สามารถนิพพานได้ มันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้จริงๆมันไม่สามารถเข็นยังไงก็ไม่ไปทำยังไงก็ไม่ได้ทำดีแล้วก็ยังไม่สามารถไปกับเขาได้ แล้วคุณจะทำกับคนพวกนี้ยังไงปล่อยให้ตายไปตายเลยก็ดีอย่างนั้นน่ะหรอ ก็คือจะถามคำคุณยังมีความเป็นมนุษย์หลงเหลือในตัวคุณหรือเปล่าถ้าเกิดคุณคิดอย่างนี้ มนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องช่วยเหลือกัน ต้องอยู่ด้วยกัน สังคมเดียวกันเราเป็นพี่น้องกัน โลกก็คือบ้านของเรา เมื่อบ้านของเรา ก็เคยพูดไปคลิปแล้วเหมือนกันว่าบ้านของเรามันเกิดการชำรุดเราก็ต้องซ่อมแซม ให้พลังงานแต่พลังงานของโลกเป็นนี้กันเสมอ เพราะว่าพวกเรา ไม่เคยสรรสร้างสิ่งที่เป็นพลังงานให้กับโลกใบนี้สรรสร้างแต่ใช้พลังงานโลกใบนี้ไปแล้วก็เพิ่มของเสียมาแค่นั้นเอง ถ้าเกิดเราช่วยกันสรรสร้างช่วยกันทำ ช่วยกันคิด ในสิ่งที่มันดีๆอ่ะ แล้วทำไมโลกนี้จะไม่รอดอ่ะ ทำไมเราถึงไม่มีสิทธิ์อยู่ทำไมถึงเราจะทำลายแล้วสิ้นยุคมันไม่ได้หรอ เราจะทำลายวันสิ้นโลกวันโลกสังหารวันโลกวินาศโลกแตกโลกหีโลกแตกอะไรของมันนะ ขอยาวนิดนึง เราจะทำลายมันลงไม่ได้หรอ คุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งคุณอย่าทะนงตัวว่าคุณเขาส่งคุณมาจากไหน คุณเกิดมามนุษย์คุณก็ตายท่าเดียวกับฉันละ เดี๋ยวคุณจะบอกว่าคุณ จะตายท่าทะแยงมุม ก็เรื่องของคุณสิ น้ำพัดไปไปตายท่าอื่นนะ ก็ พูดแรงเหมือนกันคน ก็ไม่อยากพูดอะไรมากแล้ว <laughs> คือตอนนี้มันกระทบกระทั่งเลยขอไปฟ้องหรือว่าทิ้งมาถึงเออก็ว่ากันไปเนาะ อืม ถ้าอยากจะพูดว่า คนที่สามารถปรึกษาได้เรื่องนี้ก็มีคนหนึ่งที่เขาพยายามเขียนว่าทำดี อยู่แล้วก็คือพี่จอย holyreiki ก็เข้าที่ ดับเบิลยู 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 Facebook แล้วก็ search หา holyreiki S O L Y R E K I holyreiki holyreiki คือซ้ำอยู่แล้ว เออให้พี่จอยเขาพยายามอยู่แล้ว ในการที่ จะบอกทุกคน ในเรื่องนี้ ไขปัญหาในเรื่องนี้หลายเรื่อง ก็คือเป็นฝากเขาได้เขาก็มีเบอร์โทรอยู่เนาะ แปะในประวัติเฟซบุ๊กเขาเขาโทรไปได้ หรือนี้ก็คุยกันอ่ะคุยกันก็ พอสมควรไม่ถี่อะไรมาก ก็ ถ้าเกิด ไม่สบายใจก็ ถ้าเกิดฟังคลิปเสียงที่เคยพูดพูดมาแล้วมันสบายใจขึ้นก็ ดีใจด้วย คือว่าเท่าที่บอกไปก็คือหมดแล้วเท่าที่รู้มาหมดแล้วในเรื่องด้านนี้ ต้องศึกษาอะไรมากตอนแรกก็ เป็นคนที่ กลัวไอ้สองพันสิบสอง หินจะพูดว่าหินไปอีกแล้ว สองพันสิบสองว่าเออก็ปล่อยมันไป ถ้าคุณไม่เกิดแล้วนี่เรารู้แล้ว อืม เราก็มาดูกัน อ่ะเราบอกให้ก็ได้ที่เขาทำลายกันมาสองพันสิบสอง สองพันสิบเจ็ด สองพัน สามสิบ สองพันสามสิบเจ็ด แล้วก็ข้ามไปเลยนะของคุณยายวัดจ้า ก็สามเจ็ดสี่หนึ่ง สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดคศหมดเลยนะอันเนี้ย บนโลกใบนี้มีคำพูดหลายๆพูดของหลายๆคน ถ้าเราไม่เชื่อมั่นเราไม่ศรัทธาเราเลิกเชื่อถือเราไม่เชื่อถือภัยพิบัติเราเชื่อถือว่าโลกใบนี้สงบสุขเราเชื่อถือว่าโลกใบนี้จะเกิด ความสงบสุขและธรรมชาติจะฟื้นฟู ฟื้นฟูสู่สภาพเดิมอีกครั้ง เราทำความดีเราแผ่เมตตาไปสรรพสิ่งสิ่งต้นไม้ต้นไม้เล็กๆคิดถึงทุ่งดอกไม้กว้างๆธรรมชาติที่สดชื่นคุณมาศรัทธาใน ความสงบสุขและธรรมชาติที่สดใสและร่มรื่น คุณจะได้ธรรมชาติที่สดใสและร่มรื่นกลับคืนมา ก็วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกัน บ๊ายบาย